หลายๆ คนก็ชื่นชอบเล่นเกมแนวขับรถกัน แล้วก็ในวันนี้จะเป็นเกมแนวจำลองการขับรถบัส นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวขับรถบัสอยู่แล้วห้ามพลาดคลิปนี้เลย คลิปนี้รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมมากถึง สิบ เกมเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมที่เรียบร้อย แล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
I can't take it. I don't wanna think about it every day. You know that you kinda wanna feel the same way. So much time, you just had to play pretend.
เราก็มาอยู่สลับเกมแรกกันนะครับสำหรับเกมแรกเนี่ยใครที่ชื่นชอบเล่นเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็เล่นคลายเครียดอยู่เนี่ยนะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Bus Jam นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Bus Jam เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องนำเข้ารถให้ตรงสีนะครับซึ่งตัวเกมมันจะเป็นการคัดเลือกสีให้ตรงเกมเนี่ยก็จะมีหลากหลายด่านให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยตัวเกมเนี่ยก็จะมีความยากที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับเกมนี้จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยกันนะเกมขับรถบัสที่เป็นขับรถบัสในประเทศอินโดนีเซียกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Bus Simulator Indonesia นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเขาเนี่ยออกแบบ map มาเป็นประเทศอินโดนีเซียเลยแล้วก็ระบบการเล่นภายในเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เล่นตาม quest ไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมยังมี map ที่ค่อนข้างจะใหญ่ด้วยนะครับเราเนี่ยสามารถวิ่งดูวิ่งชมวิวก็ได้เหมือนกันนะครับนอกเหนือจากการขับรถบัสแล้วนะครับก็ยังมีรถอื่นๆที่เราเนี่ยสามารถขับได้เหมือนกันจะเป็นรถบรรทุกรถกระบะหรือว่าจะเป็นรถขนของอื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับออนไลน์เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมต่อมานะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Minibus Simulator เวียดนามนั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมขับรถมินิบัสในประเทศเวียดนาม ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่จะแบ่ง map ค่อนข้างชัดเจนนะเพราะเขาเนี่ยมี map ให้เราได้ไปเลือกเล่นกัน แล้วก็ map ภายในตัวเกมเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีรถให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้วก็การตกแต่งรถเนี่ยก็มีให้เราเลือกใส่กันค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะภาพกราฟิกก็ต้องบอกว่านะครับไม่ได้สวยจนเกินไปสเปคต่ำๆก็ยังสามารถเล่นได้นะครับตัวด่านต่างๆ หรือว่าตัว map ต่างๆ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเนาะชื่อว่า Bus Simulator Ultimate นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขับรถเมล์หรือว่าขับรถบัสสไตล์ Simulator ที่ค่อนข้างจะออกแบบมาค่อนข้างสมจริงมากๆตัวเกมนะครับเราเนี่ยจะ เล่นได้เป็นแบบระบบออนไลน์นะครับ เกมนี้จะเล่นได้ระบบออนไลน์ เรายังสามารถเข้าเซิร์ฟแล้วก็ไปเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วย หรือว่าเราเนี่ยจะเล่นคนเดียวก็ได้เหมือนกัน ตัวเกมยังมีระบบการซื้อรถต่างๆ ระบบการเลือกแผนที่ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวเกมจะล็อกตามมือถือของเราว่าอยู่ในโซนไหน ถ้าเราอยู่ในโซนประเทศไทย ก็จะเล่นในส่วนประเทศไทย หรือว่าใครอยากซื้อตัวของโซนประเทศต่างๆ ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเกมยังสามารถทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมาย มีทั้งตั้งแต่การสตาร์ทรถไปจนถึงการเก็บกระเป๋าลูกค้า หรือว่าจะเป็นการนำลูกค้าไปส่งถึงที่ระบบต่างๆ คือเยอะมากเกมนี้นะครับ ใครที่ต้องการจะเล่นนะครับ ก็สามารถไปเล่นกันได้ ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่น่าจะสวยงามมากๆ เพราะในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมอง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ที่มีชื่อว่า Bus Simulator Pro ทู นะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นแนวรถบัสที่จะมีความน่าเล่นมากๆ แล้วก็กราฟิกเนี่ยไม่ได้กินสเปคด้วยนะครับ เพราะว่ากราฟิกก็ไม่ได้สวยอะไร แต่ว่าค่อนข้างจะมีระบบที่จะมีความน่าเล่นมากๆเลยนะครับ ตัวเกมนะครับยังมี quest ต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีตัวของยานพาหนะให้เราเลือกขับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะได้ตังค์จากการขับขี่หรือว่าการขนส่งคนได้เยอะเท่าไหร่ก็สามารถนำมาซื้อได้เหมือนกัน ระบบสภาพอากาศก็เปลี่ยนตามด่านหรือว่าเปลี่ยนตามเวลาที่เกมเขาตั้งไว้นะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ ชื่อว่า Bus Simulator Max นะครับสำหรับ Bus Simulator Max นะครับจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์ขับรถบัสที่สามารถเล่นได้ทั้งโหมดออฟไลน์โหมดหรือว่าจะเป็นโหมดออนไลน์โหมดก็ได้แต่ว่าออนไลน์โหมดเนี่ยเราต้องซื้อในการเข้าไปเล่นนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีรถต่างๆเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับแต่ละคันก็จะมีความโดดเด่นนะซึ่งตัวเกมนี้ก็จะมีรถแบบแปลกๆให้เราเล่นอย่างรถเล็กๆที่สามารถขนคนได้นะครับหรือว่าจะเป็นรถใหญ่ๆที่แนว cyberpunk ก็มีเหมือนกันกราฟิกภายในเกมก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับเนาะแล้วก็ความจำไม่เยอะด้วยเกมนี้นะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมต่อมาที่เป็นเกมที่ใครหลายคนก็จะเล่นอยู่ แต่ว่าใครหลายคนก็น่าจะมาเล่นเพราะว่าตัวเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์แล้วก็เป็นเกมที่ราคาที่มันสูงอย่าง Bus Simulator City Ride นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวขับรถบัสที่จะมีภาพกราฟิกแนวสมจริงมากๆ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าค่อนข้างสมจริงมากๆนะครับใครที่อยากเล่นเกมสมจริงเนี่ยก็ต้องไปลองเล่นเกมนี้แหละเพราะมันสมจริงมากๆ ตัวเกมนี้ครับจะมีรถต่างๆให้เราเลือกขับค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเล่นยังไง แล้วก็ภารกิจภายในตัวเกมมี quest เยอะมากมายเหมือนกันนะครับคือ map ใหญ่มากตัวเกมนี้ map ใหญ่มากๆ แล้วก็ตัวเกมยังมีระบบต่างๆ ที่ให้เราเนี่ยไปเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับมี quest พิเศษ quest รองก็มีนะครับแล้วก็มีระบบการฝากธนาคารด้วยเหมือนกันก็มีเหมือนกันนะครับมีระบบสภาพอากาศก็มีด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้แต่ว่าใครที่ยังไม่มีตังค์ซื้อก็รอมาลดราคาก่อนได้นะเป็นค่ายเกมที่พัฒนาเกมแนว Simulator มาเยอะมากๆนะครับก็คือเกมที่มีชื่อว่า Bus Simulator ตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Simulator ขับรถบัสที่จะสามารถเล่นออนไลน์เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับตัวเกมนะครับจะมีรถบัสค่อนข้างเยอะให้เราเลือกเล่นด้วยนะครับก็แต่ละรถคันเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นเอ่อคลาสด้วยบางคันก็อาจจะเป็นธรรมดามีคลาสไฮบริดมีคลาส ตัวของรถไฟฟ้าก็มีเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็เป็น special อะไรต่างๆก็มีเหมือนกันมีเยอะมากๆแล้วก็ตัวเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมรถบัสที่สามารถแต่งได้แบบรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากนะตั้งแต่ไปถึงกระจกไปถึงล้อเลยคือแต่งได้เยอะจริงนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับแล้วก็เกมนี้ยังสามารถสร้างห้องเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับหรือว่าสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะชื่อว่า Bus Station นะครับสำหรับเกม Bus Station นะครับเป็นเกมแนวจำลองการขับรถบัสในการฝึกทักษะ skill ในการขับรถนะฮะก็คือเกมนี้ไม่มีการไปขนคนหรือว่าไปรับส่งขนส่งคนนะครับเราเนี่ยต้องพยายามทำตามภารกิจทำตาม quest ให้ได้ตัวเกมไม่มีอะไรมากแค่เราเนี่ยขับรถยังไงก็ได้ให้มันไม่ชนสิ่งกีดขวางนะครับก็คือ quest ในแต่ละด่านมันก็จะให้เราเนี่ยไปจอดรถในที่ที่เขากำหนดให้ให้ผ่านให้ได้เกมก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากเหมือนกันก็ภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ไม่กี่สเปคนะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองปรับได้สามร้อยหกสิบองศาเลยก็จะมีชื่อว่า Bus Arrival นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวรถบัสสุดฮาสายฮาที่เล่นแบบง่ายๆเล่นชิลๆโดยการแตะมือเดียวก็ไปแล้วนะครับสำหรับบัสเกมนี้เนาะตัวเกมนะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับแค่รับคนส่งคนแล้วก็ไปที่สวนสนุกตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยนำคนไปส่งที่สวนสนุกแล้วก็นำเงินไปพัฒนาสวนสนุกของเราให้มีความใหญ่เพิ่มมากขึ้นตัวเกมก็จะเล่นง่ายมากๆนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลยแล้วก็กราฟิกมันจะเป็นแนว polygon ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ
เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ เกมแนวจำลองการขับรถบัสนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม